ลงโทษพนักงานให้หนักขึ้นเพราะทำผิดซ้ำคำเตือน จะต้องเป็นโทษเดียวกันเท่านั้นใช่หรือเปล่า พบกับจัดการคนไม่พ้นรู้กฎหมายกับชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตที่ปรึกษากฎหมายแรงงานครับ เรื่องของการลงโทษทางวินัยกับลูกน้องที่กระทำความผิดในฐานโทษที่ระบุไว้ในระเบียบ หรือข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานที่เราเรียกกันย่อๆว่าระเบียบ หรือเรียกกันย่อๆว่าข้อบังคับการทำงานนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับที่หัวหน้างานและผู้จัดการทุกคนจะต้องทราบไว้บ้าง และ HR เองไม่ว่าจะรับผิดชอบในฟังก์ชันงานใดก็ตามนะครับ ก็จำเป็นจะต้องรู้ไม่ได้แตกต่างกัน เพียงแต่ว่า HR ที่ทำงานด้าน อี อาร์ หรือด้านแรงงานสัมพันธ์ก็จะต้องรู้ลึกหน่อย ในขณะที่ HR ที่ทำงานด้าน เอช อาร์ ดี ก็อาจจะไม่ต้องรู้ลึกเท่ากับทางด้าน เอช อาร์ เอ็ม ที่เขามักจะรับผิดชอบดูแลในเรื่องแรงงานสัมพันธ์ด้วยนั่นเองนะครับ คราวนี้บรรดาหัวหน้างานผู้จัดการทุกๆท่านก็ต้องทราบ โดยเฉพาะเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับการลงโทษทางวินัยพนักงาน เพราะหลายเรื่องจะต้องใช้ในชีวิตการทำงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ และก็ควรอย่างยิ่งนะครับที่ทาง HR จะได้จัดฝึกอบรมหลักสูตร เรื่องกฎหมายแรงงานเนี่ยคล้ายๆกับหลักสูตรจปหัวหน้างานจปบริหาร ให้บรรดาหัวหน้างานให้ผู้จัดการได้เข้าใจในเชิงปฏิบัตินะครับ เช่น โทษทางวินัยเป็นยังไง การใช้อำนาจลงโทษทางวินัยเป็นยังไง กระบวนการสอบสวน การแจ้งหนังสือเตือนหรือคำสั่งลงโทษทางวินัยกับพนักงานเป็นยังไงเนี่ยควรที่หัวหน้างานจะต้องได้รู้ด้วย ผู้จัดการเองซึ่งในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็จำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ เพียงแต่เวลาที่อบรมก็ควรจะต้องอบรมในลักษณะที่เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆนะครับ อาจจะไม่เน้นเรื่องข้อกฎหมาย จะเน้นว่าเรื่องแบบนี้จะดำเนินการบริหารจัดการยังไงดี เพื่อให้สอดคล้องกับที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดนะครับ ใน อี พี นี้ก็มีประเด็นคำถามว่าการลงโทษพนักงานที่กระทำความผิดให้หนักขึ้นเพราะเหตุผิดซ้ำคำเตือน คือเคยทำผิดในรอบเวลาหนึ่งปี ก็สามารถลงโทษในความผิดลักษณะเดิมนะครับ ในลักษณะที่เป็นการผิดซ้ำคำเตือนได้ แต่จะต้องเป็นโทษฐานเดียวกันไหม จะลงโทษกันคนละฐาน จะใช้ได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นต้องมาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องแรก โทษที่จะลงกับพนักงานตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานตามระเบียบหรือจะเรียกว่าข้อบังคับการทำงานก็ตาม จะมีฐานใดบ้างก็ต้องไปดูก่อนครับ ในเอกสารนั้นระบุไว้ว่าอย่างไร โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยโทษที่จะลงก็จะมีสถานต่างๆ เรียงจากหนักสุดไปเบาสุดตามเนี่ยครับ เลิกจ้างไม่จ่ายค่าชดเชย พักงานโดยไม่จ่ายค่าจ้าง เว้นแต่เป็นการพักงานระหว่างดำเนินการสอบสวนทางวินัย ตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร ตักเตือนด้วยวาจา และบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร หรือบางองค์กรก็จะเขียนว่าตักเตือนด้วยวาจาเฉยๆ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย เมื่อตักเตือนด้วยวาจาก็จะบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับ ปกติแล้วองค์กรก็จะกำหนดไว้เลยครับว่าความผิดลักษณะใดจะต้องรับโทษสถานใด โดยระบุไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือเรียกว่าระเบียบที่เราเรียกกันเราคุ้นเคยกันนี่แหละนะครับ สองครับมีหลักการตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานอยู่ว่า หากลูกจ้างพนักงานน่ะ กระทำความผิดฐานใดมาแล้วแล้วถูกลงโทษ ที่ไม่ใช่โทษสูงสุดตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับการทำงาน ซึ่งในที่นี้โทษสูงสุดก็คือการเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยนั่นเองนะครับ และเมื่อมาทำผิดในเรื่องเดิมซ้ำคำเตือนที่เรียกว่าผิดซ้ำคำเตือนเนี่ย ซึ่งได้ออกหนังสือเตือนหรือออกคำสั่งลงโทษทางวินัยให้ตักเตือนเป็นลักษณ์ไว้ก่อนแล้วภายในหนึ่งปีนะครับนับแต่กระทำผิดครั้งแรก ก็สามารถลงโทษพนักงานในสถานที่หนักขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นได้เช่นถ้าครั้งก่อนหน้า บริษัทลงโทษพนักงาน ในฐาน เรียกว่าในสถานดีกว่าในสถานที่ ตักเตือนด้วยวาจาและบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ต่อมาเดือนครึ่งพนักงานทำผิดในฐานความผิดเดิมอีก ก็เป็นการกระทำผิดซ้ำคำเตือน คราวนี้บริษัทก็สามารถลงโทษในสถานที่ตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรได้แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นความผิดวินัยร้ายแรงนะครับก็จะลงโทษในสถานที่หนักสุดก็คือเลิกจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยได้เลยนะครับ สาม การเลิกลงโทษเพราะผิดซ้ำคำเตือนนั้นน่ะ หากโทษครั้งหลังสุดไม่ใช่ความผิดวินัยร้ายแรง ซึ่งอย่างที่ผมคุยเมื่อสักครู่นะครับซึ่งนายจ้างสามารถที่จะดำเนินการลงโทษขั้นสูงสุดได้เลย ก็ขอให้พิจารณา ลงโทษหนักขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ไปเรื่อยๆจะต้องไม่ข้ามสองขั้นนะครับ ตามข้อสองที่ผมคุยไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ คือถ้าเคย ตักเตือนด้วยวาจาและบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร โทษในสถานต่อไปก็คือตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับก็ควรเป็นลักษณะแบบนี้ เว้นแต่ว่า จะเป็นความผิดวินัยร้ายแรงอ่ะ หรือก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงก็อาจจะลงโทษ ในลักษณะของการพักงานระหว่างการสอบสวน นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะมีจ่ายค่าจ้างให้ อาจจะจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง เป็นจำนวนร้อยละห้าสิบ ของค่าจ้างที่ได้รับนะครับเป็นเวลาเจ็ดวันในระหว่างที่ดำเนินการสอบสวนทางวินัยก็ได้แล้วก็ดำเนินการวินัยให้เสร็จสิ้นในช่วงเวลานั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ มันยังไม่ถึงโทษความผิดทางวินัยขั้นร้ายแรงอ่ะ ก็ควรที่จะนายจ้างจะพิจารณาดำเนินการให้เป็นธรรมกับลูกจ้างนะครับ ท้ายที่สุดแล้ว ถ้าผลการสอบสวนออกมาว่าไม่ได้เป็นความผิดวินัยขั้นร้ายแรง ซึ่งต้องทำการพักงานระหว่างสอบสวนนะครับ สมมติว่ามีการจ่ายค่าจ้างไปร้อยละห้าสิบ ในเวลาที่ดำเนินการสอบสวน ค่าจ้างอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือ ที่หักไปนะ ก็จะต้องจ่ายให้กับลูกจ้างให้ครบเต็มจำนวน แม้ลูกจ้างจะไม่ได้ทำงานให้ก็ตาม เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของการใช้อำนาจทางการบริหารนะครับ กฎหมายไม่ได้บอกให้ชัดๆแต่ก็เพื่ออำนวยความเป็นธรรมและช่วยเหลือลูกจ้างตามสมควรก็น่าทำครับ คราวนี้กลับมาเรื่องที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า บริษัทได้ลงโทษทางวินัยกับพนักงานในสถานตักเตือนเป็นหนังสือ หรือพูดง่ายๆคือตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร ในฐานความผิดที่ลูกจ้างจงใจขัดคำสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายของนายจ้าง ด้วยการไม่ไปทำงานในตำแหน่งที่บริษัทมอบหมาย ทั้งที่ลูกจ้างก็สามารถทำได้อยู่ ทักษะความสามารถในการทำงานในตำแหน่งใหม่ก็ยังมียังพอไปทำงานไหว และก็เป็นความจำเป็นของนายจ้างด้วยที่จะต้องมีคนไปช่วยงาน ให้บริการลูกค้าที่มีปริมาณมาก อีกทั้งก็ไม่ได้เป็นการเพิ่มภาระให้กับลูกจ้างจนมากเกินสมควร แต่ภายหลังจากการออกหนังสือเตือนมาแล้ว ปรากฏว่าระหว่างปี นายจ้างก็ได้มอบหมายลูกจ้างไปทำงานอีกแผนกหนึ่ง ซึ่งลักษณะงานหัวหน้าก็ประเมินดูแล้วว่าลูกจ้างทำไหวเหมือนคราวก่อนนั่นแหละ แต่ลูกจ้างก็ดื้อไม่ยอมไปทำงานตามคำสั่งนายจ้างอีก กรณีเนี่ยจึงเป็นการผิดซ้ำคำเตือนครับ ภายในกำหนดหนึ่งปี นายจ้างดำเนินการลงโทษทางวินัยโดยการเลิกจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างไปเลย ในฐานที่จงใจขัดคำสั่งนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมาย ไม่จ่ายค่าชดเชย ไม่จ่ายเงินแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าได้อีกต่างหากครับ ท่านก็จะเห็นว่าในกรณีนี้การผิดซ้ำคำเตือน ก็อาศัยเงื่อนไขที่ลูกจ้างฝ่าฝืนในเรื่องที่มีลักษณะเดียวกัน แต่เมื่อทำผิดซ้ำคำเตือน หากทางฝั่งนายจ้าง เขาลงโทษในสถานที่หนักขึ้นกว่าการพักงานไปเลย คือ คือไปดำเนินการเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยเลย เพราะเหตุลูกจ้างทำผิดวินัยร้ายแรง นายจ้างเขาก็มีสิทธิ์ดำเนินการตามนั้นเลยนะครับ ดังนั้นจึงขยายความได้ว่าการผิดซ้ำคำเตือนน่ะจะต้องเป็นการฝ่าฝืนในเรื่องที่มีลักษณะเดียวกัน หรือเหตุเดียวกันกับที่เคยฝ่าฝืนครั้งก่อนครับ หากไม่เป็นไปตามนี้ จะต้องไปดำเนินการจ่ายค่าชดเชย ให้กับลูกจ้างนั่นเองนะครับ มีข้อพิจารณานิดหน่อยครับว่าการออกหนังสือเตือนที่จะทำให้เป็นการผิดซ้ำคำเตือนเนี่ย หากหัวหน้างานออกให้เองโดยที่นายจ้างไม่ได้อำนาจในการออกหนังสือเตือนไว้ การออกหนังสือเตือนของหัวหน้าที่ไม่มีอำนาจนั้นนะเป็นการไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ สมมุติว่าการออกหนังสือเตือนครั้งแรก หัวหน้าออกเองไม่มีอำนาจออก ลูกจ้างทำผิดในเรื่องที่มีลักษณะเดียวกันอีก หรือมีเหตุอันเดียวกับที่เคยฝ่าฝืนครั้งก่อน แบบนี้จะถือว่าผิดซ้ำคำเตือนไม่ได้นะครับ เพราะการเตือนครั้งแรกเป็นการเตือนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเองนะฮะ ดังนั้น HR ก็ต้องสื่อสารกับหัวหน้างานผู้จัดการทั้งหลายให้ชัดว่าการออกหนังสือเตือนน่ะหัวหน้ามีอำนาจไหม อาจจะต้องมีการทำหนังสือมอบอำนาจกันสักหน่อยหนึ่ง หรือในข้อบังคับการทำงานจะต้องพูดเรื่องแบบนี้ไว้นะครับ เพราะถ้านายจ้างมอบอำนาจไว้ หัวหน้างานผู้จัดการก็มีอำนาจ และก็ต้องสอนฝึกอบรมหรือกำชับ ให้การออกหนังสือเตือน หรือการดำเนินการใดๆทางวินัยของหัวหน้าของผู้จัดการเนี่ย ดำเนินการในทางที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับ ในหนังสือเตือนเอง ก็มักจะมีข้อความ ที่ระบุชัดเลยว่าการกระทำของลูกจ้างอย่างไรที่เข้าข่ายเป็นการกระทำความผิด และจะต้องมีข้อความที่กำหนดไว้ด้วยว่าหากทำผิดซ้ำเช่นนั้นอีกจะต้องถูกลงโทษหนักขึ้น ถ้าหนังสือเตือนไม่ได้ระบุข้อความที่ว่ามาเนี่ย ตามตามกฎหมายแล้วนะฮะจะไม่ถือว่าเป็นหนังสือเตือนตามมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าวงเล็บสี่แต่อย่างใดนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเทคนิคนิดหน่อย ทางที่ดีในการออกหนังสือเตือนน่ะ HR ทำเองดีกว่าครับครบถ้วน หัวหน้างานเวลาที่ต้องดำเนินการเรื่องแบบนี้ให้ HR เขาดำเนินการให้ดีกว่าครับ ท่านก็อยู่ในสถานการณ์ที่ ท่านจะต้องช่วย HR หรือ support HR ในเรื่องของการออกหนังสือเตือนอยู่แล้วนะครับ ที่ว่าแบบนี้เพราะมันมีรายละเอียดที่ต้องทำเยอะ เช่นจะต้องระบุลักษณะการกระทำความผิดวันเวลาสถานที่กระทำความผิดข้อวินิจฉัย ว่ากระทำความผิดตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของนายจ้างมีการลงชื่อพยาน มีการลงชื่อของพนักงานที่ถูกลงโทษทางวินัย และจะต้องมีการเขียนข้อความอย่างที่ว่าไปด้วยซึ่งมันก็เยอะและมีรายละเอียดอยู่พอสมควร แต่ถ้าเรียนรู้เรื่องนี้ไว้ อย่างครบถ้วนก็จะดีเหมือนกันครับ